สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะเจาะตลาดหุ้นภาคเช้าวันนี้กับหมวยธนวรรณพรโชตินะคะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราค่ะ คุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้มาดูหุ้นกันนะคะคุณนิพนธ์คะเช้านี้ค่ะ เปิดมาที่ 1,600 จุดอีกรอบนึงแล้วนะคะเซ็ตช่วงนี้ก็พยายามจะบางวันก็ปิดต่ำกว่า 1,600 บางวันก็ปิดยืนเหนือ 1,600 นะคะ ล่าสุดค่ะดัชนีขึ้นมายืนที่ระดับ 1,600 จุดถ้วนๆเลยนะคะ จุดที่ขึ้นไปสูงสุดเช้านี้บวก 4 จุดนะคะ ขึ้นไปทดสอบที่ 1,603 จุดค่ะ ตอนนี้ทรงตัวที่ 1,600 จุดขึ้นมาประมาณ 1.90 จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายวันนี้นะคะ 11,000 ล้านบาท มีหุ้นน้องใหม่ IPO นะคะ S11 ค่ะ เข้ามาเทรดวันนี้ก็เกือบจะ ceiling ที่ 200% นะคะ เกี่ยวกับธุรกิจเช่าซื้อ รถจักรยานยนต์นะคะส่วนตัวของ Advance มาเป็นอันดับที่ 1 นั้นย่อตัวลงไปถึง 2% True Corporation บวกเล็กน้อย InTouch ยังลงต่ออีกนะคะ หลังจากที่หลุด 80 วันนี้ลงอีก 1% กว่าๆค่ะ BMCL ค่ะ ปรับตัวขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ ล่าสุดราคาอยู่ที่2บาท10 สตางค์นะคะ มาดูที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศกันสักหน่อยนะคะ ไปที่ฝั่งของสหรัฐค่ะ ดาวโจนส์ขึ้นมา 92 จุด NASDAQ บวก 7 S&P บวก 5 ฝากฝั่งยุโรปส่วนใหญ่อยู่ในแดนสีเขียวกันหมดนะคะฟุตซี่ลอนดอน CAC ฝรั่งเศสและ DAX เยอรมนีค่ะ มาดูที่ตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะ ในช่วงภาคเช้าวันนี้โตเกียวเปิดบวกขึ้นมาเพียงแค่ 20 จุดค่ะ สิงคโปร์บวก 7 จุด ฮั่งเส็งฮ่องกงย่อตัวลงไป 14 จุด ไว้ไต้หวันบวก 38 อินโดนีเซียบวก 25 มาเลเซียย่อลงไป 7 จุด และโซลบวก 14 จุดนะคะ แนวโน้มของเซ็ตนะคะ คุณนิพนธ์คะดูเหมือนว่าช่วงสัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้ไปไหนได้ไม่ค่อยไกลเหมือนกันนะคะประมาณสัก
ครับ
1,600 ประมาณนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะ แนวโน้มเป็นไงต่อคะ
ก็ปัญหาเดิมก็คือเรื่อง
ค่ะ
fund flow
ค่ะ
นะฮะ fund flow ไม่มาเนี่ยหุ้นใหญ่ก็ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ยังลงอีกนะฮะอย่างวันนี้ Advance กับ InTouch ลงเนี่ย
ค่ะ
ดึง index ลงไปเยอะมาก นะครับแต่ตลาดก็อยู่ในช่วงแนวโน้ม sideway นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากังวลเรื่องเซ็ตถ้าเซ็ตจะขึ้นได้เนี่ยก็คือต้องผ่าน 1,604 โดยหุ้น
1,604 จุด
Big Cap
โดยหุ้น Big Cap ไม่ใช่หุ้นตัวเล็กตัวน้อยมาเก็งกำไรกัน
ใช่ ใช่ใช่ แต่ตอนนี้ก็หุ้นตัวเล็กตัวน้อยเก็งกำไรกันอยู่นะฮะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคือถ้า Fund Flow ยังไม่มา
ใช่
Big Cap ยังไม่ไปยังไม่ทะลุ 1,604 อย่างแข็งแกร่ง ก็แสดงว่าน่าจะยังคงไปไปมาๆอยู่แถวนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ไปมาก็กรอบ sideway ก็1,580 1,620นะครับ
ค่ะ 1,580 1,620
แต่โอกาสที่จะไป 1,620 มีมากกว่าที่จะลง
ค่ะ
นะครับเพราะวันนี้เราเห็น Advance ลงเยอะๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
แต่เซ็ตก็ไม่ลงนะฮะ
ค่ะ ก็แสดงว่าจริงๆแล้วคือ
นะครับ
sentiment ของหุ้นตัวอื่นก็ยังพยุงได้อยู่
คงเป็น selective นะครับอย่างเราดูเห็น
แบบนั้นใช่ไหมคะ
Advance ลง InTouch ลงแต่ True ขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ True ขึ้นก็เพราะ
ค่ะ
True ไม่ได้หุ้นขนาดใหญ่ก็จะขึ้นได้นะครับหรือจะมาที่เล่นกันอยู่ก็คือสแกนหุ้นที่เข้าตลาดวันก่อนบ้านปูทีไวโพลีนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นหุ้นเก็งกำไรหมดเลยพวกนี้นะครับเวลาเล่นก็ต้องระมัดระวัง
เพราะฉะนั้น
นะครับหรือ CCTW W ที่เล่นกันมาหลายวันแล้วนะครับ
ค่ะต้องระวังไหมคะ
ก็ เขาถ้าซื้อมาจากข้างล่างก็ไม่ต้องระวังรอแท่งแดงแท่งเดียวแล้วก็ขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
คืออย่าไปฟังข่าวอย่าไปหลงข่าวว่าเขาทำอะไรนะฮะก็คือซื้อมากับเขาแล้วก็ถือไปเรื่อยๆนะครับวันไหนเขาขายกันวันแรกเราก็ขายด้วย
ใน ค่ะ สัญญาณขายแบบนั้นนะคะเป็นแท่งแดงนะคะ
ใช่ขายด้วยอย่างงแล้วกัน
อย่างงนะคะก็
อย่างงอย่าโลภนะฮะ
ยังไม่อยากขายเดี๋ยวก็ไปต่อเดี๋ยวจะติดดอย
ใช่พอลงวันแรกรออีกวันหนึ่งรอ rebound นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รอวันที่สองก็ขายไม่ทัน
ค่ะ
นะฮะจริงไม่จริงไม่รู้ว่าตอนนี้ก็คือ
ก็กลับไปเท่าทุน
เราต้องดูว่า คำว่าเซ็ตไม่ขึ้นหมายถึงว่าคนส่วนใหญ่ในตลาดเนี่ยเล่นหุ้นแล้วไม่ได้เงินแต่เราไปเล่นหุ้นตัวเล็กๆแล้วเราได้กำไร
ค่ะ
20-30% นะก็ถือว่าเราได้มาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องรู้จักพอ
ค่ะ
มันเป็นภาพลวงตาหมด
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะก็ต้องทำกำไรเก็บไว้นะคะ
มัน ใช่
อย่างนี้ในช่วงที่เซ็ตยังไม่ผ่าน 1,604 จุด fund flow ยังไม่เข้าต่างชาติยังไม่ซื้อสุทธินะคะหุ้น Big Cap ยังไม่ไปกลยุทธ์ในช่วงนี้ เรา selective buy แล้วก็ตามกรอบ
Selective buy
1580 1620 นะคะแต่ถ้าเกิดต่างชาติกลับมาซื้อหุ้น
ใช่ ใช่
Big Cap เริ่มขยับอันนี้เราก็ต้องปรับกลยุทธ์ไหมคะ
ถ้า Big Cap เข้ามาซื้อนะก็จะซื้อประมาณสัก7 วันเซ็ตก็จะวิ่งขึ้นไปเลยนะฮะ
ค่ะ อ๋อตอนนี้ยังไม่ซื้อใช่ไหมเห็นยังขายสุทธิอยู่นะคะต่างชาติ
นะครับ ผมมองนะครับว่า ถ้าต่างชาติจะเข้ามาเนี่ยสักครึ่งเดือนเนี่ยผมว่าหุ้นก็ยังวนเวียนอยู่ที่หุ้นขนาดกลางขนาดเล็กนี่แหละ
ค่ะ
นะครับหุ้นขนาดใหญ่มันไม่มีอะไรนะครับเล่นแล้วก็ไม่ได้กำไรหรอก
ค่ะ
นะฮะต้อง ปีนี้นะผมว่านะอยู่ตรงกลางตรงเล็กเนี่ย
ค่ะ
ทั้งปีนะครับ
เพราะฉะนั้นนะคะก็ต้อง selective buy เลือกหุ้นให้ถูกตัวไม่ว่าเซ็ตจะไปทางไหนเราก็จะได้กำไรนะคะส่วนแนวรับค่ะคุณนิพนธ์ให้ไว้ที่ระดับ 1,580 จุดส่วนแนวต้านนะคะจะอยู่ที่ระดับ 1,620 จุดจะเป็นกรอบในบริเวณนี้นะคะถ้าหากว่ายังไม่ทะลุยืนเหนือ 1,604 จุดอย่างแข็งแกร่งโดยฟันโฟต่างชาติและผลักดันหุ้น Big Cap นะคะก็จะยังคงแกว่งอยู่ในกรอบนี้ค่ะ selective buy เลือกหุ้นเป็นรายตัวเลือกแบบไหนดีตัวไหนถือตัวไหนขายนะคะช่วงหน้าค่ะคุณนิพนธ์จะกลับมาเปิดกราฟหุ้นให้ดูกันพร้อมเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นในรายการ STOP LOSS ในช่วงที่ 2 ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ STOP LOSS ค่ะช่วงนี้นั่งอยู่กับกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ AIRA นะคะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะเราจะเปิดสายให้ปรึกษาหุ้นนะคะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นอยู่ด้านล่างนะคะทยอยโทรเข้ามาปรับพอร์ตการลงทุนไปพร้อมๆกันค่ะแต่ช่วงนี้เราจะมาดูหุ้นที่เราจะสามารถโฮต่อไปได้นะคะเพราะว่าช่วงนี้คุณนิพนธ์บอกว่ากรอบดัชนีจะอยู่ที่แนวรับ 1,580 แนวต้าน 1,620 จุดนะคะและเราก็ต้อง selective buy เลือกหุ้นเป็นรายตัวด้วยนะคะเราจะเห็นได้ว่า
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย
ช่วงนี้นะคะตัว Big Cap นะคะก็ไม่ค่อยมาค่ะส่วนตัวที่มาก็จะเป็นหุ้นขนาดเล็กขนาดกลางนะคะสลับกันมาค่ะบางทีก็เก็งกำไรในหุ้น IPO ที่เข้ามาเทรดใหม่ด้วยนะคะจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงกันดีนะคะในช่วงนี้ค่ะต้องสอบถามกับคุณนิพนธ์กันก่อนนะคะถ้าดูจากแพทเทิร์นของเซ็ตแล้วตอนนี้คือยังคงที่จะมีน้ำหนักของการขึ้นมากกว่าลงใช่ไหมคะ
ครับดูดีขึ้น
ดูดีนะคะ
ดูดีขึ้นนะครับเว้นแต่ว่าเก็งกำไรกันมากเกินไปนะฮะเดี๋ยววันนี้
ค่ะ ค่ะ
S11 หรือ
S11
S11
ค่ะประมาณ
เดี๋ยวเป็น 7-Eleven ไป
ค่ะขึ้นมาเกือบจะ ceiling 200% เลยนะคะ
ใช่ก็คงอยู่ในกลุ่มธุรกิจที่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็วอลุ่มวันนี้ก็ไม่ได้เทรดอะไรกันมากนะ ก็คงจะไม่เป็นไรนะฮะส่วนเซ็ตเนี่ยก็ยืนอยู่เหนือ
ค่ะ
บริเวณเส้น moving ได้นะครับ
ค่ะ
volume ถ้าไม่มากเกินไปนะครับก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ volume สัก
ค่ะ
50,000 ล้าน 45,000 ล้านเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับในต้นเดือนมีนาเนี่ยอาจจะเห็นหุ้นจะเริ่มขึ้นกลับขึ้นไป
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อย่างนี้เดือนมีนาน่าจะมีโอกาสกลับขึ้นไปนะคะ ช่วงนี้หุ้นที่ทำ new high และยังโฮได้มีตัวไหนบ้างคะ
หุ้นที่เราแนะนำมาล็อตแรกเนี่ยก็คือเป็น True ใช่ไหมฮะ
True ค่ะ
True เนี่ยจะถือต่อได้อยู่นะฮะ
ค่ะ
เมืองไทยเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของการโฮได้อยู่เป็น sideway ออกข้าง
ค่ะ
เมืองไทยกับ
MTLS
IFEC เนี่ยคล้ายๆกัน
IFEC นะคะไซด์เวย์ออกข้างคือในกรณีที่ถือมาอยู่แล้วนะคะ
คล้ายๆกันแล้วก็ ใช่ใช่ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำ
ค่ะ
Unique Construction นะครับ
ค่ะ
ก็เป็น sideway ตอนนี้ปรับฐานอยู่นะครับก็อยู่คงอยู่แถวๆเนี่ยนะครับไม่น่าหลุด
ค่ะ
14.8 นะฮะแล้วก็อีกตัวนึงคือ ITD
ตัวนี้ที่ยังไม่มีสามารถซื้อได้ไหมคะ ตัวยูนิค
ดูก็น่าจะซื้อได้นะครับดูการ
ยังคงซื้อได้
ปรับฐานอยู่นะฮะตอนนี้ยังปรับอยู่นะฮะ
ค่ะ
เรารอสัญญาณอีกสักสัญญาณหนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็เป็นที่ยังขึ้นต่อก็เป็น ITD นะครับค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ แต่ซื้อไม่ทันแล้วใช่ไหมคะ ITD
ก็ควรตอนมันลงแล้วค่อยซื้อฮะมันจะเป็นค่อยๆ
ค่ะ
sideway up ขึ้นไปนะฮะส่วนหุ้นที่เขาเล่นกันเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่ค่อนข้างที่จะเล่นกันแรงหลายตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
CWT นะฮะ
ถึงเวลาต้องขายหรือยังคะ
ใช่นะครับแท่งนี้ก็ยังไม่ต้องขายยังถือต่อได้อยู่แท่งซื้อก็เกิดขึ้นนะครับถึงแท่งนี้นะฮะซื้อวันนี้แล้วก็ยังต้องถืออยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ให้สังเกตแท่งแดงๆใหญ่ๆหรือแท่งโดจิแล้ว volume มามากๆนะครับก็คงเป็นแท่งขาย
ค่ะ
นะครับไม่ต้องไปสนใจหรอกเขาจะไปทำจริงหรือไม่จริงเพราะว่าแม้จะเปลี่ยนกิจการเนี่ยโอกาสที่ จะกลับมาทำกำไรแบบโตมากๆเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะก็ต้องใช้เงินลงทุนใหม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับก็คงไปเล่นตามกระแสนะฮะหุ้นตัวนี้ในประวัติศาสตร์เนี่ยก็เป็นหุ้นปั่นรุนแรงอยู่แล้วนะฮะ
ใน ค่ะ
ปั่นมาตั้งแต่เข้าตลาด180ปั่นไป600นะฮะ 400-500แล้วก็ตายกันทั้งตลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พอกลับมาก็ยืนอยู่ตอนนี้ก็เริ่มเอาใหม่
ค่ะ
นะครับนิสัยไม่เปลี่ยน
ค่ะ
นะครับ
ก็อย่างนี้ก็ดุสิคะ
ใช่
<laughs> นิสัยไม่เปลี่ยนนะคะ
นิสัยไม่เปลี่ยนใช่
ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นใครจะเข้าต้องระวังหน่อยนะคะ เขาขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ
คือต้องเล่นให้เป็นฮะไม่ใช่ว่าซื้อแถวนี้นะฮะซื้อมาจากข้างล่างเนี่ยก็คือเล่นได้นี่เขาเรียกหุ้น
ค่ะ
X เนี่ย
ค่ะ
หุ้น X เราสามารถเล่นได้ทุกตัวนะครับแล้วก็ถึงเวลาเนี่ยต้องขายก็คือต้องขาย
ค่ะ ค่ะ
นะครับมีหลายๆตัวที่เป็นที่เห็นว่ามันสร้างความโลภแบบนี้แล้วคนก็อยากได้นะฮะ
ค่ะ
มีหลายๆตัวในอดีตลองกลับไปดูนะถ้าเรากลับไปดูไซเบอร์ไหมฮะ เราไปดูไซเบอร์นะครับไม่ได้มีภาพที่แตกต่างกัน
ไซเบอร์ค่ะ ขึ้นแล้วลงค่ะ
ตอนขึ้นนะครับแล้วสุดท้ายเป็นไงฮะ
ค่ะ
คือไม่ได้แตกต่างกันเลย
ค่ะ
ตอนนี้ชัยวัฒนาอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายก็ไม่ต่างกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องเล่นให้เป็น
ต้องเล่นให้เป็น
ค่ะ อย่างไซเบอร์ตอนนี้
ใช่
ดูแนวโน้มเหมือนสะสมหุ้นหรือเปล่าคะ
โอ้อีกนานเลยทั้งนี้ก็คือออกข้างไปอีกนานมากจนกว่าเขาจะซื้อหุ้นกลับหมดอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีเล่นอยู่มีหุ้นหลายๆตัวที่เป็นการเล่นลักษณะแบบนี้แล้วยังไม่กลับมานะครับอย่าง
ค่ะ
ไม่อยากยกตัวอย่างครับมันเยอะไปหมด
ค่ะ
คือที่กล่าวมานี้คือเตือนนะครับว่าถ้าเราไม่ได้ซื้อตั้งแต่ตอนที่เขาเลิกกันนะ แล้วเรามาซื้อแถวนี้เราเสียเปรียบมาก
อาจจะเจอดอยได้แบบนั้น นะคะ
มันไม่ใช่ดอยธรรมดาหรอกมัน
ค่ะ
ดอยอะไรนะครับดอยอินทนนท์เลย
ค่ะ <laughs> เอเวอเรสต์แบบนั้นเลยนะคะ
นะครับ ไม่ใช่ไปขัดไม่ถึงว่าทำให้แต่บอกวิธีเล่นให้แต่บอกวิธีเล่นให้
ไม่ใช่ขัดลาภนะค่ะ ไม่ได้ขัดลาภกันนะคะแต่ว่าบอกวิธีเล่น
รอตัวใหม่เดี๋ยวตัวใหม่เพราะตอนนี้มันเริ่มเข้ามาสู่
ค่ะ
ตลาดเริ่มเข้ามาสู่หุ้น X อะหุ้น X เนี่ยความหมายของมันก็คือว่าเป็นหุ้นปั่นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเดิมเป็นหุ้นไม่ดีอยู่กำลังจะเปลี่ยนมาเป็นหุ้นดีก็ได้
ค่ะ
นะครับถึงจะวิ่งแรงๆได้แบบนี้นะครับมันกำลังเข้ามาสู่ฤดูกาลของมันละ ช่วงนี้เพราะนั้นเราก็ไปดูตัวที่มันวิ่งจากข้างล่างดีกว่า
ค่ะ
นะครับแล้วใช้เงินน้อยๆเล่นนะครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เริ่มเปิดสายนะคะคุณผู้ชมคะทยอยโทรเข้ามากันค่ะหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ด้านล่างไปที่สายแรกกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
คุณสรพลเชิญค่ะ
ครับ ซื้อหุ้นกันกุลไว้นะครับขายได้หรือยังครับ
มีกำไรหรือยังคะกันกุล
กำไรแล้วครับ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฟังคำแนะนำนะคะมีกำไรอยู่นะคะกันกุลค่ะถือต่อได้หรือว่าขายยังไงดีคะ
ก็วันนี้พอดีเป็นแท่งแดงเลยโทรมาถามพอดีเลยนะฮะ
ค่ะ
แท่งนี้ถ้าตอนเย็นนะครับแล้วมันเป็นแท่งแดงแล้ววอลุ่มเยอะเงี้ยก็คือมันชันถูกไหมฮะ
ค่ะ
แสดงว่ามันก็อาจจะมีการปรับฐาน
ค่ะ
นะครับ
แนวรับถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ๋อมันต้องดูแนว stop loss เลยนะครับผมคิดว่าน่าจะขายนะครับเพราะมันโดดขึ้นมาเปิดแก็บด้วยนะฮะ
แนว stop loss นะ ค่ะ
เนี่ยเปิดแก็บขึ้นมาแล้ววันนี้เป็นแท่งแดงนะฮะ
ค่ะ
จริงๆมันต้องดูวันสองวันนะครับก็คือว่ามันบอกว่าถ้าหลุด35 บาทเนี่ยก็คือให้ขาย
ค่ะ
นะครับตอนนี้ยังไม่หลุดนะ เราจะตามเทคนิคเป๊ะไหมฮะ ถ้าขายตรงนี้ก็คืออาจจะไปต่อได้ถูกไหมครับไม่ถึงถ้าวันนี้แต่วันนี้ผมคิดว่ายากเลยล่ะเพราะว่าเป็นไงครับวอลุ่มมันมากแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการปรับฐานแล้วปรับฐานถ้าหลุด35
ค่ะ
บาทนี่ก็คือต้องขายนะครับ
ค่ะก็ดูนะคะถ้าหลุด35 บาทนี้ก็ต้องขายนะคะถ้ายังไม่ขายก็ยังคงลุ้นขึ้นอีกนิดนึงนะคะ
ครับ ใช่
ค่ะก็ลุ้นค่ะเพราะว่า
เราพูดถึงเกมระยะสั้นกันหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ไม่ได้พูดถึงยาวๆนะครับ
ค่ะเป็นแนว trading นะคะถ้าหากถือยาวก็ต้องดูต้นทุนตัวเองด้วยนะคะว่ายังจะสามารถทนถือกำไรได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าในระยะสั้นนะคะมีจุด
ใช่แนว trading ใช่
stop กำไรอยู่ที่35 บาทนะคะเดี๋ยวไปต่อที่สายของคุณนุชค่ะคุณนุชสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมวยและอาจารย์นิพนธ์นะคะ
เชิญค่ะ
สอบถามตัว Place นะคะ
ค่ะ
PACE อยากให้ ดูให้หน่อยว่าเป็นยังไงอะค่ะขอบคุณค่ะ
ซื้อหรือยังคะ
ซื้อแล้วค่ะ
ค่ะต้นทุนเท่าไหร่คะ
3.70 นะคะ
ค่ะได้ค่ะต้นทุนไม่ห่างหน้ากระดานนะคะ
ก็ มีลุ้นอยู่นะขึ้นมารอบนี้แล้วก็มีลุ้นนะครับ
ค่ะ
มีตอนนี้ถือเป็นถืออยู่
ถือต่อได้นะคะ
เป็นถืออยู่ฮะ
ค่ะโฮต่อไปค่ะ
ยังเป็นถืออยู่นะฮะเป็นถืออยู่
ค่ะถือต่อนะคะไปต่อที่สายคุณปิยพรค่ะคุณปิยพรสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอสลับสายไปแล้วกันนะคะรู้สึกจะสอบถาม PCS นะคะ แนวโน้มของ PCS เป็นยังไงบ้างคะและเดี๋ยวต่อที่สายของคุณวิญญานะคะ PSL ค่ะ
ก็ค่าระวางเรือเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับจากที่ลงไป500แล้วก็ขยับขึ้นมาแล้วค่อยๆขยับขึ้นมานะฮะเพราะฉะนั้นการเราแนะนำซื้อวันนี้นะฮะเราแนะนำซื้อตั้งแต่วันนี้นะครับ
ค่ะ แนะนำซื้อวันนี้นะคะ PTS ค่ะ
วันนี้คือวันที่ 15.50 บาท นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
อ๋อวันนั้นที่วันที่15.50
วันที่แนะนำซื้อก็ไม่แตกต่างกับการซื้อหุ้นทั่วไป
วันนี้17แล้วนะคะ
วันนี้17ก็ถือต่อ
ค่ะ
นะครับยังไม่มีสัญญาณการลงเห็นไหมครับปรับฐานวอลุ่มหายไป
ไม่ได้ซื้อตั้งแต่15 บาทซื้อ17 บาทได้ไหมคะ
ก็ซื้อทดล
ค่ะ
งพีเชฟเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการถ้าเราสังเกตดูหุ้นที่เริ่มเปลี่ยนแนวโน้มขึ้นในช่วงแรกจะไม่วิ่งแรง นะครับเนื่องจากว่ากำลังเปลี่ยนแนวโน้มอยู่ค่อยๆเปลี่ยนแนวโน้มนะครับต้องผ่าน 19.50 บาทเนี่ยถึงจะวิ่งแรง
ค่ะ
นะครับก็คงใช้เวลาสักเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็หลังจาก 19.50 บาทนักเก็งกำไรค่อยเข้ามานะครับก็จะวิ่งไปได้ไกลๆเลยแต่ช่วงนี้ใครซื้อต้องเข้าใจว่าเป็นการซื้อสะสมเพราะฉะนั้นการซื้อสะสมก็คือวันไหนแดงซื้อวันไหนแดงซื้อนะครับแล้วซื้อเสร็จจะไปดูนะ
สะสมถือ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถือรอ ค่ะ
พอดูแล้วเดี๋ยวก็เอ๊ะไม่ไปสักทีหุ้นตัวอื่นเข้าไปเวลาเราซื้อหุ้นเราต้องรู้ว่าเราซื้อเพื่ออะไร
ค่ะ
ซื้อที่ข้างล่างเนี่ยนะครับ มันก็ต้องทนถือใช่เพื่อที่จะได้เยอะๆ17
เราต้องถือ ทนถือ
บาทเป็น30นี่ได้เยอะนะ
ค่ะ
ผมไม่ถือว่าถ้าค่าระวางเรือมันกลับไปนะครับ
ค่ะ ไปที่สายคุณพิญญานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ
ถามแจ๊สยังไม่มีของเข้าได้หรือเปล่าคะราคาเท่าไหร่
ค่ะ จะติดดอยหรือเปล่านะคะเพราะว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะคะถั่วจัสมินนะคะ6 บาทไม่ซื้อตอนนี้9 บาทแล้วค่ะซื้อตอนนี้จะดอยไหมคะ
คือตอนซื้อแจ๊สครั้งสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
8.60 บาทเพราะเหนือจากนั้นทางเทคนิคไม่ได้บอกว่าให้ซื้อ
ค่ะ
บอกว่าให้ถือ
ค่ะ ไม่ให้ซื้อค่ะขึ้นมาเยอะแล้วนะคะแต่ถ้าใครมีอยู่ถือต่อนะคะ
นะครับ แต่ให้ถือ นะครับ อันนี้ไม่ถือว่าซื้อกันมาตั้งแต่6 บาทนะครับ
ค่ะ
แล้วซื้อต่อไป8 บาทแล้วครั้งสุดท้ายที่ซื้อเนี่ยนะครับก็คือให้ซื้อที่ 8.55 บาทหลังจากนั้นไม่ได้ให้ซื้ออีกเลย
ค่ะไม่ต้องซื้อแล้วนะคะ
ไม่ต้องซื้อฮะ
ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะเพราะว่าหลายท่านนี่เขาต้นทุนกันตั้งแต่5
ใช่ไปดูตัวอื่นดีกว่านะฮะ
บาท6 บาทนะคะ
ตั้งแต่6 บาทนะฮะ
ค่ะ
6 บาทนี่ก็เป็นสัญญาณ reversal ซื้อนะครับ break out นะครับเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขึ้นตรงนี้ซื้อนะครับในซื้อ2ครั้งละนะ
ค่ะซื้อตอน นี้จะดอยได้ ค่ะ
แล้วก็พอครั้งเนี้ยครั้งที่3ซื้อครั้งที่3ไม่มีซื้อครั้งที่4นะ
ค่ะไม่ซื้อค่ะ
ตลาดหุ้นมีการซื้อแค่3ครั้งแล้วก็ไม่มีซื้ออีกแล้ว
ค่ะเพราะฉะนั้นคนมีอยู่
นะครับ
Let Profit Run คนไม่มีไม่ต้องเข้าแล้วนะคะเพราะขึ้นมาเยอะแล้วค่ะไปต่อ
ไม่ต้องฮะไปดูตัวที่อยู่ข้างล่างดีกว่าฮะ
ค่ะต่อที่สายคุณมนค่ะคุณมนสวัสดีค่ะขอเป็นสายสุดท้ายนะคะ
นะครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
ดีคอนนะคะทุน 2.68 นะคะขอแนวต้านหน่อยค่ะ
ดีคอนค่ะ ขอแนวต้านดีคอนนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะดูแนวโน้มเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวของดีคอน เดี๋ยวเราเช็คกันนิดนึงนะคะสำหรับตัวของดีคอน
ก็ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับก็
ค่ะ
ตรงนี้ยังเป็น Let Profit Run อยู่นะครับ
ค่ะ
ไม่ซื้อเพิ่มแล้วเหมือนกันนะครับ
ไม่ซื้อเพิ่มค่ะ
ไม่ซื้อเพิ่มสัญญาณซื้อครบ3ครั้งแล้วเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นรอขายแล้ว
ค่ะแนวต้านเท่าไหร่คะ
แนวต้านก็ดูที่ไฮเดิมนะครับที่ 2.74 บาท แนวรับก็อยู่ที่ 2.54 บาทนะครับ
ค่ะ
STOP LOSS ก็อยู่ที่อันนี้ต้องดูแล้วนะครับขึ้นมาแถวนี้ต้องตาม STOP LOSS ทุกครั้งนะครับถ้าหลุดเนี่ย stop loss ไม่ถึงจุดขายครั้งสุดท้ายนะครับอยู่ที่ 2.42 บาท
ค่ะ
ปิดต่ำกว่า 2.42 บาทก็คือขายทิ้ง
ปิดต่ำกว่า2.12 บาทขายทิ้งนะคะ
ครับการเล่นหุ้นอยู่ข้างบนต้องเช็ค stop loss ตลอดถ้าไม่หลุดไม่ต้องขายนะครับเพราะว่ามันก็ไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสุดท้ายค่ะคุณนิพนธ์ย้ำกลยุทธ์ทิ้งท้ายกันช่วงนี้นิดนึงค่ะตอนนี้ 1,602 จุดค่ะ
ผมว่าตลาดจะเป็น sideway อยู่แต่เป็น sideway น่าจะเป็น sideway up ได้แล้วจากวันนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
นะครับถ้ามีข่าวร้ายก็จะมีการกระแทกลงมาก็ค่อยซื้อนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คงไปประมาณ 1,620 ก็ยังเน้นเป็นหุ้นที่ขนาดกลางขนาดเล็กถ้าใครดูพื้นฐานก็ดูทรูดูรับเหมาก่อสร้างนะครับส่วนถ้าใคร
ค่ะ ค่ะ
ชอบรุนแรงก็ต้องไปว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ก็อย่าลืมเข้าให้ถูกจังหวะนะคะ
ใช่ เข้าให้ถูกจังหวะเข้าข้างล่างเนี่ยถ้าข้างบนแล้วก็คือเดี๋ยวหาตัวอื่น
ค่ะ ค่ะ
คือหุ้น X มี50ตัวนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาประมาณ4ตัวเหลืออีก46ฮะ
ค่ะ
ใจเย็นๆฮะ
ค่ะ
อีก46ตัวเดี๋ยวตัวไหนข้างล่างแล้วเรากล้าทำไหมกล้าทำแล้วเดี๋ยวไปทำกันก็จะ
ค่ะ
มีสอนด้วยนะครับ
ค่ะ
วิธีเล่นหุ้น X ให้ได้กำไรนะฮะ
ค่ะก็ติดต่อที่ Facebook ของคุณนิพนธ์ได้นะคะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณนิพนธ์
ได้ครับ
สุวรรณประสิทธิ์ค่ะกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP ของบริษัทหลักทรัพย์ไอรานะคะขอบพระคุณนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมติดตามการวิเคราะห์ของคุณนิพนธ์ได้ในรายการ STOP LOSS ค่ะอีก1ชั่วโมงข้างหน้าชมคลิปวิดีโอย้อนหลังที่ YouTube STOP LOSS by ธนวัฒน์ประโชตินะคะช่วงนี้หมดเวลาแล้วค่ะคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์จากบริษัทหลักทรัพย์ไอราหมวยธนวัฒน์ประโชติและทีมงานลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ